วันนี้มาทาน Sizzler แล้วครับ แต่ว่ามีเมนูพิเศษที่ไม่เคยสั่งคือขาหมูเยอรมันครับ เดี๋ยวมาดูกัน นี่ครับขาหมูเยอรมันที่เราสั่งมา อันนี้พิเศษคือถ้าสั่งชุดนี้ชุดเดียวนะครับ ประมาณ800กว่าบาท ก็สามารถกินสลัดได้ถึง2คนเลย นี่ครับขาหมูเยอรมันน่าทานมาก หนังกรอบเด้งๆดึงๆ แล้วก็มาพร้อมกับไส้กรอกนะครับ ไส้กรอกจะมาเป็นทั้งหมด2แท่งหั่นครึ่งนะครับ แล้วก็มันบดครับ น้ำจิ้มมีให้2แบบคือ น่าจะเป็นน้ำจิ้มบาร์บีคิวซอสบาร์บีคิวหรือน้ำจิ้มพริกสักอย่าง แล้วก็เหมือนกับเป็นน้ำจิ้มขาหมูครับ ข้างๆก็จะมีชุด ผักอยู่นิดนึง ในนี้มีผัด หัวหอมด้วยครับ น่าทานมาก เดี๋ยวลองจิ้มดูนะครับ หนังกรอบมากครับ นี่นะครับ เราจะลองตัดดูนะครับ โอ้โห สงสัยจะตัดไม่ได้ เพราะมือเดียวไม่ต้องใช้2มือ แต่หนังกรอบครับจิ้มลงไปแล้วโอ้โหกรอบมากเลย เดี๋ยวคุณพ่อขออนุญาตทานก่อนนะครับ
ขอให้หนูช่วยถือไหมอ่ะ
ดูน่ากินนะน่ากินมาก นี่ น่ากินโอ้ควันกำลังขโยงเลย ได้แล้วขอบคุณมากครับ ถ้าใครอยากมาทานลองทานขาหมูเยอรมันที่ Sizzler นะครับ มาเลยน่าอร่อยมากครับ หนังกรอบมาก วันนี้คุณพ่อขอตัวก่อนนะครับสวัสดีครับ